สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ ฟุตบอลในค่ำคืนวัน พฤหัสบดีที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ เจ็ด เดือน เจ็ด เราไปลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์กันหนึ่งคู่นะครับ เป็นเกมระหว่าง ยู ซี ดี นะครับพบกับโบฮีเมียนส์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับ ใครที่อยากได้เบอร์ตองทุกวันคุณแอดไลน์มาได้เลย แอท แปดแปด ซันนี่นะฮะพิมพ์ แปดแปด S U N N Y แล้วใส่แอดนำหน้านะครับพอแอดมาแล้วสมัครกับเว็บ เอ็ม เอ็ม แปดแปด New นะครับ เท่านี้ง่ายๆ คุณจะได้ทั้ง ตัวเบอร์ตองนะฮะ รวมถึงตัวอื่นที่ผมชอบคัดแจกเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจทุกวันนะครับ นอกจากนั้น คุณก็จะได้เว็บไซต์ที่ดีมีคุณภาพเอาไว้ใช้งานนะครับ การันตีครับตรงนี้ครับเรื่องของความมั่นคงทางการเงินนะครับเว็บนี้ใช้แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครตอนนี้บอกมาจากคลิปของซันนี่นะครับ คุณจะได้เครดิตกันเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทด้วยนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับที่ แอท แปดแปด ซันนี่นะครับ วันนี้ไปกันที่เกมพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับ ยู ซี ดี นะครับเป็นทีมบ๊วยนะครับ พบกับโบฮีเมียนซึ่งเป็นอันดับ หก นะครับผ่านมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ยู ซี ดี เพิ่งจะมี เก้า แต้มเองนะครับ แต้มอยู่หลักเดียวส่วนโบฮีเมียนเนี่ยมี ยี่สิบหก คะแนนนะครับ ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีทั้งคู่โดยเฉพาะฝั่งของ ยู ซี ดี นะครับ พวกเขาแพ้ถึง ห้า จาก หก เกมหลังสุดแต่ผลงานกำลังยับเลยนะ แล้วก็ โบฮีเมียนเองก็ไม่ดีแต่ว่าผมมองว่าโบฮีเมียนวันนี้เนี่ย คือ มันมันต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคือที่ผ่านมาเขา เล่นมาไม่ดีต่อเนื่องวันนี้ต้องเรียกความมั่นใจนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสอันดีครับ เจอกับ ยู ซี ดี ทีมบ๊วยครับ ผมว่าโบฮีเมียนมีโอกาสเอาชนะได้นะฮะ อ่าก็คู่นี้นะครับอ่าเรทเปิดมาเนี่ยทีมเยือนต่อหนึ่งลูกนะครับ ผมว่านะครับเชียร์โบฮีเมียนลุ้นเม็ดสองดีกว่านะครับ ดีกว่าจะไป ลุ้นให้ ยู ซี ดี ยันเสมอ นะ ก็ ต้องต่อเท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ผมว่าโบฮีเมียนโอกาสชนะ สูงมากๆ ยู ซี ดี นี่เกมรับห่วยแตกจริงๆนะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวครับศึกพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับแนะนำให้เชียร์โบฮีเมียนส์นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ